สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ก็ได้ส่งอยู่ 5 กระบอกนะครับ อีก 1 กระบอกส่งพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็อีก 2 กระบอกติดต่อลูกค้าไม่ได้นะครับ 2 กระบอกแรกนะครับ ที่ติดต่อลูกค้าไม่ได้นะครับ เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ เป็นรางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ ลำแรกนี่ความยาวน่าจะอยู่เมตร 20 ลำที่ 2 เมตร 3 นะครับ ส่วนลำที่ 3 นั้นมีเจ้าของแล้วนะครับ ที่ใส่ปีกก็เตรียมจัดส่งให้วันนี้นะครับ 5 ลำ ก็เป็นไม้กระพี้นะครับ นี่นะครับ 5 ลำแรกนะครับ แล้วก็อีก 3 ลำน่าจะเป็นไม้ประดู่นะครับ ประดู่แดงนะครับ นี่นะครับ ก็มีปืนศูนย์อยู่ 1 ลำนะครับ ก็แจ้งลูกค้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ 5 ลำนี้นะครับ ลำแรกนี่นะครับ ไม้กระพี้เขาควายนะครับ 3,500 นะครับ สองลำนี้นะครับ เป็นรางมะค่าแต้นะครับ นี่นะครับ ฝังทองเหลืองยังไม่ได้เจาะไกเจาะร่องปีกนะครับ นี่นะครับ รูปแบบงานก็ประมาณนี้นะ สองด้าน นี่นะครับ ให้ดูกระบอกนี้อีกด้านนะครับ ก็จะดำๆประมาณนี้นะครับ กระบอกแรก รางเมตร 20 กระบอกที่ 2 รางเมตร 3 นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ สองกระบอกนี้มีพร้อมส่งเลยนะครับ เป็นแบบเล็งรางนะครับ นี่ก็เป็นปืนศูนย์นะครับ เป็นทรงมือสอดไม้กระพี้เขาควายนะครับ ราคาปืนศูนย์ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 5,400 นะครับ แต่กระบอกนี้ลูกค้าจะเอาปีกทำสีแกะลายนะครับ เพิ่มอีก 300 บาทนะครับ เดี๋ยวก็เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นประดู่นะครับ กระบอกนี้ก็ประดู่นะครับ ประดู่แดงนะครับ ลูกค้าทำสีเงานะครับ สีเข้มเลยนะครับ นี่ก็เป็นประดู่ สีไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ยังไม่ได้ใส่ครอบไกนะครับ สักพักก็จะใส่ให้นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ รูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับ รางไม้ลูกค้าชุดนี้ก็สั่งก่อนสิ้นปีแล้วนะครับ ก็จะล่าช้านิดนึงนะครับ รางไม้ ก็เป็นงานสั่งทำนะครับ ก็ 1 เดือนถึง 2 เดือนประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นไม้ประดู่ราคาจะอยู่ที่ 2,900 ไม้กระพี้เขาควาย 3,500 นะครับ เล็งรางนะครับ ถ้าเป็นปืนศูนย์ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทร 0929462599 เฟซบุ๊กผมจะชื่อวิษณุ ชาวเวียง ID Line @929wgrrm นะครับ ID Line อีกอันก็เป็น 0955026338 นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ มีว่าง2ลำแรกนะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุ ชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ